สวัสดีครับพบกับผมส.ต้าการโยธาครับ มาดูการเหวี่ยงดินกันครับวันนี้ เหวี่ยงโยนดินกับเจ้ามาร์คไฟซูเปอร์นะครับ คันไหนจะเร็วแรงกว่ากันครับ เจ้ามาร์คไฟเพิ่งเอามาใหม่นะครับ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ความเร็วผมว่าก็สูสีกันนะครับ แต่เขาว่ามาร์คไฟจะเร็วกว่านะครับ นิดนึง เร็วกว่าแล้วประหยัดกว่าครับ งานหลวงนะครับ ดินไม่มีที่เทแล้วครับ ขึ้นขอบอย่างเดียวเลยครับ ครับ เราขยายสระนะครับ 60 40 ลึก 3 เมตรนะครับ ครับรถดำเราก็มารอ เอาออกไปบ้างนะครับ โอ้ หินนะครับนะครับ หินก็หนาอยู่นะครับ ครับขยายสระเก่า แล้วขึ้นขอบ slope นะครับ slope สระเก่าด้วยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ ขี้เกียจลงนะครับ <laughs> เร่งงานเร่งครับงานสัญญาครับ ชื่อหินนะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นดินดานเลยครับ จะมีดินอะไร ดินสีระดับไหมครับ มีดินทราย หิน ดินเหนียว แล้วก็ดินดานครับ โอ้ครับ ระบบครับ ครับ เราก็จะตักเศษดำบ้างนะครับ ถอยออกไปครับ วันนี้ครับ พ่อได้ขับรถดำแทนนะครับ ลูกน้องไม่อยู่ครับ ลูกน้องไปทำบัตรคนจนครับ ลูกน้องไปแล้ว ลูกพี่ก็จะไปนะครับ <laughs> พี่ก็ได้นะครับ บัตรคนจนครับ เราก็จนจริงนะครับ เห็นเรามีอย่างนี้ครับ เรามีหนี้ครับ เราไม่มีเงินครับ เป็นเงินหมุนเวียนนะครับ นี่ครับ พ่อพาทำครับ ถือว่ามาไกลมากเลยนะครับ แต่ก่อนนะครับ มีรถแมคโครครับ PC60 คันหนึ่งครับ แล้วก็รถดำเนี่ยครับ คันนี้ครับ ลากนะครับ ต่อพ่วงลากนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น120ครับ มาร์คที แล้วก็เพิ่งปล่อยไปนะครับ เอามาร์คไฟมาครับ แล้วก็มาเนี่ยครับ 200 รุ่น8นะครับ แต่ก่อนนะครับ พ่อเป็นนายหน้าครับ ช่องทางพ่อเลยพาทำ ก่อนโหทำกับพ่อ2คนครับ กว่าจะมีวันนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ผ่านอุปสรรคอะไรมามากเลยนะครับ ถ้าไม่มีพื้นฐานเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้ครับ ทำได้ครับ แต่มันก็อยู่กับการพูดการจาด้วยนะครับ ต้องขับเป็นด้วยนะครับ ถ้าขับไม่เป็นเนี่ย โอ้เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยครับ ผมขับแมคโครคันนี้ครับ ท่านจ้างเขาขับนะครับ เดือนละ 20,000 นะครับ 18,000 ถึง 20,000 นะครับ เราขับได้เราก็มาขับเองครับ เราไม่ใช่เถ้าแก่ที่จะไปอะไรอะ ไปคอยดูคอยสั่งลูกน้องนะครับ เราต้องลงมือทำด้วยนะครับ ช่วยประหยัดต้นทุนเราก็ประหยัดนะครับ น้ำมันแพงด้วยครับช่วงนี้ รับรถร่วมอยู่นะครับ ทีมงานนาวินวัสดุของเราครับ เราไม่ไปแข่งกับใครนะครับ เราทำงานหลวงครับ งานชาวบ้านเราก็ทำนะครับ ทำบ้างครับ ถ้าช่วงงานหลวงมาเราก็มา เอางานหลวงนะครับ ดีที่ไม่แข่งกับใครนะครับ เพราะว่าใส่เยอะใส่น้อยนะครับ เดี๋ยววิ่งราคาคนหนึ่ง200คนหนึ่ง220ครับมาตัดราคาครับ เราไม่ทำครับ ใครตัดได้ตัดไปครับ เราไม่ตัดครับ เราไม่ใช่รถแข่งนะครับ ถ้ารถแข่งอ่ะเขาวิ่งในสนามนะครับ นี้เรา รถแมคโครนะครับ เรามีทีมงานครับ ทีมงานของเราก็มีทีมงานของเพื่อนด้วยนะครับ ทีมงานเราก็ช่วยกันนะครับ ช่วยโยนหากันครับ ไม่ใช่ว่าจ้องที่จะตัดราคากันนะครับ ตัดราคากันเนี่ยมัน ไม่ได้ดีกับรถนะครับ มันดีกับเจ้าของที่นะครับ เราก็ใส่เท่ากันนะครับไม่ใส่เยอะไม่ใส่น้อยเกินไปนะครับ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ครับ ไม่ตัดกันครับ แต่งานหลวงเนี่ยครับ ต้อง ใส่เยอะไว้นะครับพอเหมือนงานเหมาเลยนะครับ เสร็จไวได้เบิกตังค์ไวนะครับ เราต้องมีทุนก่อนนะครับ มา หมุนน้ำมันนะครับ ต้องมี นู่นแหละครับ ลองไว้สัก 200,000 นะครับ ต่อหนึ่งโค้งนะครับ ถ้าไม่มีก็ กู้แบงค์ครับ แบงค์ยินดีปล่อยให้ครับ เราไม่ใช้ทุนบังนะครับ เราเป็นวัยรุ่นธกส.ครับ ขยายครับ อีก2 วันจะให้มันจบนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูตอนจบนะครับ กล้องมันสั่นมากครับ โอเคครับเราจะลาไปด้วยตัก2 ตักนะครับ ยังไง โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ